สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะอาหารเช้าวันนี้ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลา น่ากินมากๆต้มยำใช่ไหมพี่
อืม
ต้มยำจ้าเสิร์ฟด้วยโอเลี้ยงนะคะ ยามเช้าที่ไหนเอ่ยวันนี้ พาน้องมากินที่ไหนเนี่ย
อ่าปตทพิษณุโลกนะคะวังทอง
อ่าอันนี้มาถึงวังทองแล้วนะคะพี่น้องคะ
อาหารเช้าที่วังทอง
มา สดแซ่บด้วยกันจ้า ช่วงนี้ยายจ๋าอยู่เมืองไทยนะคะก็ขอชนิดว่าทำวิดีโอไม่ต้องตัดต่อเนาะถ่ายได้โยนลงเลยนะคะพี่น้องขามานั่งกินอาหารเช้าที่พิษณุโลก จากเขาค้อมานะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะคะต้มยำเนาะ เสิร์ฟด้วยโอเลี้ยงยามเช้า
ประเทศไทยง่ายๆ
ก่อนที่จะไปถึงเซ็นทรัลนะคะจะทำธุระของเรา
เดี๋ยวต้องปักหมุดไปเซ็นทรัลคนนี้ หลุดจากวังทองต้องปักหมุดไปเซ็นทรัล
อืม อืมรสชาตินุ่มๆตอนเช้าแซ่บแล้วเดี๋ยว เอาจริงแซ่บแล้วนะ ขอเติมเปรี้ยว
ก็ไม่ต้องปรุง
อืม อยู่เบลเยียมไม่มีโอกาสได้กินเด้อกินเพียเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยากกินอย่างเขียนออเดอร์เข้ามานะแต่ต้องเป็นอาหาร
จะกินเผื่อ
นะอย่า อาหารเหล่าไม่ต้องบอกอืมถ้าอาหารปลาร้าแซ่บๆบอกมาเลยว่าตรงใดแซ่บนะ แวะได้นะคะอุ๊บ เมนูโหดๆอืม เดี๋ยวสิพาไปโซยยี่สิบกว่าวันกินให้คุ้ม สิ่งที่เราไม่ได้กินที่ในเบลเยียมนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่ๆที่เป็นห่วงและกำลังใจเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ อืมสุขใดไหนเล่าเท่าบ้านเราไปทางไหนก็หาของกินได้ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเส้นสดๆอืมนุ่มละมุนในปากนะคะ อืมโชเฟอร์เราหิวเบิ้ลได้นะคุณพี่
อืม
<laughs> แต่เช้าอยู่ อืม ถ้วยหรูหน้าตาสวยรสชาติแซ่บนะคะที่ปั๊มน้ำมันไหนนะ
วังทองพิษณุโลก
อืม ร้านเจียงนะคะปตทเนาะที่ วังทองเนาะอืม
วังทองพิษณุโลก
แวะเข้ามานะคะผ่านมาพิษณุโลกก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลายายจ๋าการันตีแซ่บอืม ถ้าไม่แซ่บนี่ตามไป ที่ช่องยายจ๋าเบลเยียมเลยนะอืมติได้นะคะ ถึงเบลเยียมเลยนะคะ อืม พี่น้องทางเบลเยียมที่ยังไม่ได้มาเนาะ อันบ่ต้องห่วงเด้อยายจ๋อยกินเพีย อืม
อืม
อุตส่าห์เอาก่อนเด้อคนใดที่ยังบ่ได้มา
อืม
<laughs> บ่ต้องอิสาอีกินเพื่อ เออ <laughs> เมนูยังมีอีกมากมาย ยังบ่ทันได้กินเฮียสตาร์ทซื่อๆนะคะกะซีมือ อืม เส้นนุ่ม เนาะที่เราอยู่นู่น อ่า เส้นสดเส้นใหม่อย่างนี้เราก็ไม่ได้กินเนาะ มันก็จะเป็นของแช่นะ มันก็จะไปอีกรสชาติหนึ่ง อันนี้ฟินเวอร์นะคะ
บรรยากาศชิลๆ
อ่า สายฝนโปรยๆ
เราเราเรามาเมื่อกี้เราเห็นภาพกีฬามันๆด้วยใช่ไหม
อือหือลุ้นสุดๆใจสั่นตุบๆ
สุดยอดเลยภาพกีฬามัน
<laughs> ยายจ๋าสิเป็นลม เจอรถคว่ำข้างทาง ใครลงสายพิษณุโลกนะคะ อย่าลืมแวะแวะเนาะ
ทุ่มเทแล้ว ผมไม่คุมมันผมรู้
อืม
คือมันจะทำอะไร เต็มที่แล้ว
อืม อยากยกไปไว้เบลเยียมเด้เนาะฮานนี่แหม
แต่มันก็ปรึกษาเออ
อืม
มันก็ มันก็ทำเต็มที่นะแต่มันก็มาปรึกษาผมบ้างปรึกษาไอ้
จริงๆยี่สิบปีก่อนเราไปอยู่ที่เบลเยียมอืม เป็นอะไรที่หากินยากนะคะแต่ปัจจุบันก็พัฒนาเยอะ
เรื่องนี้ว่าผมอะ ร่วมมือ
ปลาร้าก็ฮิตที่นู่นแล้วเนาะ
เรื่องที่ว่า
อืม แต่ว่าความฟิน
ที่จะไม่ไม่ให้
รสชาติแล้วก็ราคาเนาะ
เพราะเพราะว่าผม
อืม มันก็จะบดอืมมัน
ๆบรรยากาศมันต่างกัน
มันจะบดได้นะคะ
ไอ้น้อง
อย่าง
ไอ้น้อง
เนี่ย ของที่ไทยเราสดมันอร่อย
แต่คนทำคือผมกับเออไอ้เฮียดำ <laughs> นั่นแหละคือสามคนเนี้ยคือจะคุยกันว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้
อืม เจ๊ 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 อืม เจ๊แตนจ๋า อืม โอเลี้ยง นี่เมืองไทยไม่ได้ยกล้อนะ
แกบอกว่าเลี้ยงลูกมา
<laughs> บอกอาจารย์กวดเนี่ย
มันทำงาน
อืม
เบลเยียมมีโอเลี้ยงยกล้อนะ
แต่ว่างานเครือข่ายมาแล้ว แล้วทีนี้เลี้ยงลูกจบมานี่ก็
เขาเรียกโอเลี้ยงพิษณุโลกยกหลอด
<laughs> ลูกชิ้นปลาเด้งเหนียว รสชาติอร่อย สดใหม่
ทำเจ้าสาวแล้ว แล้วใครมี รุ่นน้องผมสองปีนะ เมื่อคืนก็ยังทักมาถามอยู่ว่าถึงบ้านยัง
อืม ราคาย่อมเยา อิ่ม นุ่มๆกำลังพอดีนะคะ ตอนเช้า อันว่าอย่างจังว่านุ่มๆมันบ่เฮาเป็นคนกินหลาย <laughs> แต่ว่าแต่เช้าอยู่เนาะ มาอยู่เมืองไทยกินอาหารสามเวลาอย่างนี้เตรียมตัวนะคะ เริ่มสตาร์ทมาเท่าไหร่เจ้าจำกันได้บ่นะ แล้วมาดูตอนสุดท้ายกลับเบลเยียมแล้วอีมาสั่งให้ดูอีกรอบเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย <laughs> ถามว่าลดไหมบ่
เราจะไม่มีลดสิ่งที่เพิ่มเติมคือเปลี่ยนไซส์
ลงทุนแพงหนุย <laughs> ลงทุนแล้วจงรักษาไว้ว่ะ อืม อิ่มแล้วเหรอคุณพี่
พอแล้วจ้ะ
อืมทำไมไม่บอกอ่ะ
ไม่กิน
นะคือบ่บอกกับบ่ใส่ บ่เป็นหยัง อืม
เขาบอกว่าเขาจะมีแบบนี้เพราะว่าเป็นลูกชิ้นปลา
อืม ที่เรา
ไม่เป็นไร
มันไม่น้องได้กินทุกอย่าง <laughs> มีไส้ด้วยนะลูกชิ้นปลาแล้วก็มีไส้เนาะเป็นต้มยำ ไส้อ่อนแซ่บแซ่บ
เขาล้างไส้ดีมันบันทึกกิน
อืมแซ่บหอม ไส้สะอาด
ล้างสะอาด ถ้าบางเจ้าก็คือถ้าไส้รวมมานี่ก็คือ
อือฮึ
น่าจะ แตะบ่ได้อะ ที่บ่กินเลยนี่เพราะอะไรเพราะพอเขาคือกินปุ๊บมันเหมือนมีกลิ่นแมงสาบอยู่ในลำคอ
อืมพระเจ้าบอกกินหมู
อันนี้มันไม่ได้กลิ่นก็ถือว่าโอเค
อือหืออืม มุสลิมไม่กินหมู
ไม่ใช่
มันบ่แม่นบ่
ไม่ใช่มด
อืมไปอยู่โดนเสียเชีย
แค่ไปไปอยู่นาน
ไปอยู่โดน
อืม ไม่ไม่โดนเลยอ่ะไปอยู่นานนานแต่ไม่โดนเลย
<laughs> ไปอยู่โดน
<laughs> ไปอยู่นานนานแต่ไม่โดนเลย ไปแค่แปดเก้าปีเอง พอดีลูกเรียนจบปตรี
อืมจริงๆเวลากินอาหารเสร็จน่ะมันชอบเติมด้วยกาแฟร้อนเนาะอืมไปถามแล้วมีแต่โอเลี้ยง ว่ากัน อย่าลืมว่าตอนนี้ยังอะไรนะ ถามว่าสี่วันคุ้นเคยไหมเนี่ยมาถึงเนาะ ก็เริ่มเริ่มจะได้แล้วเพราะตั้งแต่มานี่บ่เคยได้นอนตื่นสายเลยเจ้าเอ๋ยถามว่าปรับเวลาได้ไหมตัวเองต้องปรับนะ <laughs> เนาะโอเคแล้วนะ ตอนนี้ก็เคิมเคิม
เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกอยู่
อืมอันเคิมเคิม
จากจุดนี้เรายังไม่จบนะนี่
เพิ่งจะเริ่มต้นของวันนี้ คนเราไปอยู่ต่างแดนนานกลับมา เซอร์เลยได้ไปบ่เป็นเลยเด้ออืมหลายเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับเอกสารโชคดีที่มีพี่เนาะ หลายเรื่องเลยที่มาเราต้องทำเอง อืม เดี๋ยวทีนี้แต่ว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่ามีพี่ทำนะเดินกับพี่อืมถ้าเราคนเดียวลำบาก อืม อืม แซ่บกินหมดชามนะคะ พิษณุโลกนี่ไม่ใช่เหรอก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่อะ
มันมีอีกแต่ไม่รู้อยู่จุดไหนวะ
นะ อันนั้นอันถ้าถ้าถ้าสั่งชามนั้นเพื่อจะลงวิดีโอเราสองคนนี้จุกแน่
ว่า ตายกินไม่หมด
ตาย
<laughs> กินไม่หมด
ตายนะต้องยกครอบครัวมาดีกว่า
บังเอิญเรามาแค่สองคนเนาะ อย่าเลยอย่าทำร้าย
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก็อยู่พิษณุโลกใช่ไหม อืม
ก็ไม่ยากถ้าจะลุย แต่จะเอาท้องไหนใส่
อืม
เดี๋ยวต้องตั้ง จี พี เอส ไป
เดี๋ยวเอาทีละอย่างเสร็จธุระก่อน ไม่วันนี้เราไม่เท่าไหร่เอาธุระก่อนเดี๋ยวเราพายายมา
อืมอืมอืม
แล้วมาวัดใหญ่อะ ยายอยากมาวัดใหญ่
จะไปเซอร์ไพรส์คนแถววัดใหญ่อยู่
มีด้วยอื
มีสิ
มรู้จักคนไปทั่วเลยเนาะคนอีหยัง
ที่นี่ประเทศไทย
รสชาติแซ่บนุ่มเนาะอย่าจะไม่ปรุงเผ็ดนะ อืมบอกเลยน้ำซุปขอสดเกี้ยงสามอืมบอกเคยได้กินอยู่โดนๆ
เซ็นทรัล
เอาแบบนี้ได้ไหมอะ <laughs> มีตรงไหนน่าเกลียดอืม
ไม่ได้น่าเกลียด เราทำเราไม่ได้ทำไงเราก็เลยว่าน่าเกลียด
เบิงให้งามมันก็งาม
เออ
<laughs> เบิงบ่ให้งาม
เซ็นทรัลพิษณุโลก
เขาเรียกอะไรนะคนบ่มักเฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่มัก คนมักนั่งซื่อๆเขาก็มักนะโอ้ยอย่าถืออย่าสายอย่าจ่าเด้อ
อิ่มแล้วตอนนี้น่ะ ขอบอก
พอ
เซ็นทรัลพิษณุโลก
อืม เสร็จก๋วยเตี๋ยวเหงื่อออกซิบซิบ ต่อด้วยโอเลี้ยง เย็นๆนะ
ปักหมุด
อืม ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่
เก้าจ้ะ
เราออกบ้านกี่โมงนะ
อื เจ็ดโมง
เนาะ เซ็นทรัลเอ่อ เอ่อไอที่เราทำไปนี่เขาเปิดสิบโมงพอดีเนาะ
ใช่
เราจะเป็นคิวแรกไหมสาธุขอให้โชคดีมาลุ้นกับยายจ๋านะคะวันนี้ยายจ๋าจะไปทำพาสปอร์ตเนาะอ่าว่าเราจะได้คิวแรกไหมเพราะว่าทีแรกโครงการเราจะมาตั้งแต่ตีสี่แต่พอคุยกับพี่เขาเปิด ตั้งสิบโมงเออนั่งเขาค้อมานี่ก็ชั่วโมงกว่าๆเนาะ
อืม
สองชั่วโมงถึงไหมเพราะเรามาอย่างสบายๆ
ถึงถึง
นะลองดูลุ้นสิว่าใครจะตื่นก่อนเราไปเจอกันที่หน้า อ่า เซ็นทรัลนะคะตรงที่ทำพาสปอร์ตไทยเนาะปีนี้ยายจ๋ามีโอกาสได้มาเองก็จะมาทำสิบปีเลยพี่น้องคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะอยากให้กินอย่างบอกเด้อเออเราไม่ต้องบอกเออหรูไม่ต้องบอกนะคะถ้าเราข้างทางยายจ๋ามักเดี๋ยวตามไปจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วโชเฟอร์เราหาท่าทางแล้วนะกลัวหาเซ็นทรัลไม่เจอหรือไงไม่รู้
ไม่มันจะได้ไปตรงจุดเลยไง
อ่าโอเคบ๊ายบาย แม่ค้าคนสวยอยู่ข้างในนู่นนะคะ อร่อยแซ่บการันตีเนาะเดี๋ยวยายจ๋าไปเอาโลโก้หน้าร้านขึ้นช่องให้เลยนะคะถ้ายายจ๋าเอ่อถ้าใครผ่านลงมาทางพิษณุโลกเนาะอย่าลืมแวะปั๊มน้ำมันบางจาก วังทองนะคะร้าน ร้านเจียงนะคะแซ่บอีหลีการันตีจากยายจ๋าเบลเยียมนะคะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี นะคะที่แคมป์สนแวะมานะ
เอฟซีแคมป์สนพี่น้องทางนี้คุณลุงปฏิพัฒน์คุณป้าที่พิษณุโลกเคยมาชิมหรือยังเอ่ยนะ
ถ้าใครผ่าน
แซ่บอีหลีนะคะเดี๋ยวขากลับจะแวะไปที่ อะไรนะ กาแฟอะไรนะ อ่า
เธอจะไปไหนก่อน
ขากลับสิไอที่ว่าดื่มกาแฟสูงๆน่ะ
อ๋อ
อ่าคนนี้
เขาเลียงซาน
เขาเหลียงซานนะคะอันนี้ดังใน YouTube เนาะยายจ๋าผ่านมาแล้วแวบๆขากลับเดี๋ยวจะแวะไปชมวิวชิวๆหน่อยนะคุณลุงคุณลุงคุณป้าขานะวันนี้วันนี้ประมาณกี่โมงเจอกันที่เขาเหลียงซานไหมเอ่ย <laughs> ไปแล้วค่ะ
เรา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 ค่อยไปเจอกันที่นู่น